ช้างภาคเป็นภาษาอีสาน
ใส่เสื้อมาม่าซะด้วยคุณท็อป
ใช่เพราะว่าเขามีมาม่าสนับสนุน
ใช่ใช่ จ้า
ออกมาแล้ว
กรรมการฟันธงลงน้ำโดยสจผานทองนบขามาแล้วเว้ยเจ้าของขนมตาลเจ้าของแกงแพะเมื่อคืนนี้วันนี้ยืนอย่างสง่างามที่โป๊ะล่องน้ำแดงซัดกันมานัวเนียนัวเนียสอนชัยทัพนาวาเรืออุบลราชธานีไล่บีไล่บีเจอเสน่ห์อัมพรทำท่าจะแรงจะแสงมาแต่มองตามสายตาในจอทีวีเหลื่อมมันนิดๆแต่ตอนนี้เริ่มตะคุบแล้วเริ่มตะคุบแล้วสอนชัยสอนชัยบี้แล้วท็อปเอ้ย
เอาละครับถ้าอย่างนี้อีสานบ้านเราอีสานบ้านเฮาแล่นหนีอย่างเดียวอีสานบ้านเฮาแล่นหนีอย่างเดียวไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังสนใจครับเราว่าเสน่ห์อภรกดไปพายไล่ตามดูซิว่าเรือดีเรือดีไม่ธรรมดานั่งหัวโดยชายบางเขียนเอาไว้เฮโลสารพาสอนชัยทัพนาวามาม่าให้การสนับสนุนเสน่ห์อภรเสน่ห์อภรจะไล่บี้ขี่ทันหรือไม่ทัน
เอาละไว้บนเหลือตนผู้ใดแล้วเว้ยในนามของสอนชัยธรรมนะว่าพี่น้องทั้งอุบลราชธานีพี่น้องบ้านเฮามีเท่าไรสู้กันได้หมดสุดขีดแล้วเที่ยวนี้เที่ยวนี้มาดูว่าไผสิอยู่ไผสิไปไผสิเป็นหัวไผสิเป็นหางเที่ยวนี้มาเบิ่งว่าสอนชัยธรรมนะว่าของพี่น้องบ้านเฮาสู้กันสุดฝีมือแล้ว
เอาละครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรสุดท้ายบอกว่าไม่มีอะไรจะเสียในนามของเสน่ห์อัมพรเสน่ห์อัมพรรู้ตัวเป็นรองไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้พยายามเปิดไปพายพยายามเปิดไปพายบอกว่าสอนใจสอนใจนำมาว่าสอนใจนำมาหนีมาจะหนีตกขอบหรือว่าจะหนีตกเตียงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสอนใจสอนใจนำมาภายหลังจากนี้จะหนีรอดปลอดภัยและแล้วเสน่ห์อัมพรก็วางพายโดยละมุนละม่อมปล่อยให้สอนชัยทัพนาวาเข้าเส้นชัย
แล้วก็ตัดสินเลยครับพี่น้องสรุปแล้วเฮือสอนชัยทัพนาวาบ้านข่อยอุบลราชธานีได้อันดับที่สามพี่น้อง
ครับผมผลการจับฉลากระหว่างเจ้าแม่ทองคำเทพสโรธรเจ้าแม่ทองคำเทพสโรธรได้
นี่